ทักทายนะคะ วันนี้พามาชม กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าบ้านนะคะ นี่เป็นแฝดด้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าสวยมากๆเลย เป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกเองตามธรรมชาตินะคะ ทางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นี่นะคะ จะประมาณนี้ ลูกใหญ่อ้วนสวยมากเลยนะคะนะเป็นของฝากนะคะ ของฝากจากน้องรุ่นน้องนะคะ ที่เป็นแม่บ้านอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ที่โรงเรียน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะสำหรับกล้วยน้ำว้าหวีนี้นะ จริงๆมีสองหวีนะคะ แต่ว่าทานไปแล้วหนึ่งหวี อันนี้พามาชมกล้วยน้ำว้าบ้านนะคะ กล้วยน้ำว้าพื้นบ้านจังหวัดสุรินทร์นะคะ ปลูกที่อำเภอปราสาท เป็นของฝากมาจากนะคะ แม่บ้านนะคะ แม่บ้านที่โรงเรียนนะคะ ที่ศูนย์เด็กอบตประทัดบุกนะคะ ฝากมารสชาติหวานอร่อยเนื้อนุ่มมากเลยนะคะ กล้วยน้ำว้านั้นมีประโยชน์ทางสารอาหารมากมายนะคะสำหรับคนที่เป็น ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ ตื่นเช้ามาให้ทานกล้วยน้ำว้าได้เลยหนึ่งลูกนะคะ จะช่วยเคลือบกระเพาะของเราได้เป็นอย่างดี ตลอดจนมีสารอาหารที่บำรุงร่างกายบำรุงสมองนะคะบำรุงเลือด บำรุงต่างๆมากมายทั้งในเด็กนะคะ ในเด็กอ่อนนะคะ ในเด็กวัยเจริญเติบโตนะคะ ช่วงที่เด็กๆหลังหลังจากเลิกนมแม่นะคะ ต้องทานกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี่เป็นอาหารและก็เป็นผลไม้หลักเลยสำหรับเด็กนะคะ เด็กที่ที่ที่กำลังเริ่มหัดทานอาหารแล้วก็ทานผลไม้นี่มีอันนี้เป็นลูกแฝดนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าแฝด คู่กันเลยนะคะ ก็นำภาพกล้วยน้ำว้าสวยๆนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าบ้านนะคะ จากอำเภอปราสาทมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ชมด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ